พื้นฐานก่อนนะฮะต้องบอกว่าเราไม่ใช่ไม่มีเงินทุนนะครับ วันนี้ liquidity หรือสภาพคล่องในประเทศไทยเนี่ยล้นนะครับ สภาพคล่องในระบบธนาคารเนี่ยล้นนะฮะ เรามี พูดง่ายๆมีเงินฝากมากกว่าโอกาสในการลงทุนนะ เราไม่มีโอกาสในการลงทุนเราไม่มีโปรเจกต์เราไม่มี proposal พูดง่ายๆเราไม่มีความฝันเราไม่มีไอเดียว่าจะพัฒนาประเทศต่อไปไง มีแต่ liquidity การมีแต่ liquidity เนี่ยมันถึงกดให้เงินฝากต่ำเงินกู้ต่ำถึงขนาดนี้นี่เงินฝากเงินกู้ต่ำมากที่สุดเป็นประวัติการณ์แล้ว liquidity ในระบบธนาคารนี่เยอะแยะไปหมด แต่ไม่มีคนลงทุน ไม่มีคนเอา liquidity ไม่มีคนกู้เงินเอาไปใช้เพราะอะไร เพราะมันไม่มีความฝันนะประเทศนี้มันไม่เหลือความฝันมันไม่เหลือโอกาส นะฮะแต่ไม่ใช่เพราะเราไม่มีเงินนะครับไม่ใช่ เรามีเงินเรามี liquidity ล้นระบบธนาคารอันที่หนึ่ง ข้อที่สองก็คือเราไม่มีเทคโนโลยีหรือเปล่าเราไม่มีความรู้หรือเปล่าผมคิดว่าก็ไม่ใช่อีก ไอ้ความรู้ที่สั่งสมมาจากการพัฒนาอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรม auto แล้วก็อุตสาหกรรมการเกษตรในรอบ 20-30 ปีหลังเนี่ยผมคิดว่ามันทำให้บุคลากรไทยมีศักยภาพไม่ว่าจะเป็นช่างเทคนิคไม่ว่าจะเป็นวิศวกรไม่ว่าจะเป็นในด้านการก่อสร้างในด้านสถาปนิกในด้าน ผมคิดว่ามีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ เยอะแยะไปหมดเลยนะและนอกจากนั้นการเข้ามาของเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยทำให้ cloud source เทคโนโลยีมันเป็นไปได้มากขึ้นเทคโนโลยีส่วนใหญ่องค์ความรู้พื้นฐานก็แทบจะอยู่ในอินเทอร์เน็ตหมดแล้วนะครับดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องเงินไม่มีเงินทุนไม่ใช่ไม่มีเทคโนโลยีนะครับแต่อย่างที่บอกกลับมานะผมคิดว่าบทบาทของภาครัฐในการ เปลี่ยนนะครับความสัมพันธ์ระหว่างทุนขนาดใหญ่ทุนขนาดกลางทุนขนาดเล็กในระบบเศรษฐกิจเนี่ยสำคัญมากนะครับถึงตรงนี้ผมขออนุญาตใช้สไลด์นะครับ ผมอยากให้ดูชาร์ตนี้ครับผมอยากให้ดูชาร์ตนี้ คือใน value chain เนี่ยนะครับ นะคือใน value chain เนี่ยมันถ้าเราลองดูว่าทุนใหญ่ควรจะทำอะไรทุนขนาดกลางควรจะทำอะไรแล้วทุนขนาดเล็กควรจะทำอะไรใน value chain ในการพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยคือ1 2 3ครับคือรูปแบบที่1 2 3คือสินค้าทุนขนาดใหญ่เนี่ยทำสินค้าขั้น ทุติยภูมิหรือไม่ก็ปฐมภูมิ นะครับหรือไม่ก็ OEM ซึ่งน้อยมากผลิตส่งนะครับไม่มีแบรนด์สินค้าไม่อะไรเองแล้วใช้กฎหมายผูกขาดแล้วใช้ อำนาจเหนือตลาดนะครับในการเอาเปรียบคนเล็กคนน้อยในการเอาเปรียบผู้ประกอบการขนาดกลางขนาดเล็กนะครับซึ่งจริงๆบทบาทลองคิดดูว่าบทบาทเนี่ยมันควรจะเป็นยังไงบทบาทที่มันควรจะเป็นคือแบบที่4คือ ทุนขนาดใหญ่ควรจะทำแบรนด์ที่เป็น OEM ที่ทรัพยากรถูกเอาไปใช้เพื่อการพัฒนาคุณภาพสินค้าทำ R&D ของสินค้าแล้วก็เจาะตลาดโลก ทุนขนาดกลางทำการแปรรูปทุติยภูมิ คือแปรรูปขั้น2ทุนขนาดเล็กทำการแปรรูปขั้นต้นและการทำสินค้าพื้นฐาน ทำสินค้าพื้นฐาน เป็นหน้าที่ของทุนเล็กๆไป ทุนขนาดกลางแปรรูปขั้นกลางแปรรูปขั้นต้น แล้วให้ทุนขนาดใหญ่เป็นคนทำ R&D เป็นคนวิ่งไปสู้กับตลาดโลก นี่ต่างหาก เวลาเราพูดว่าการพัฒนา ทุนนิยมที่ควรจะเป็นที่แข่งขันกับโลกได้มันต้องมีบทบาทให้ชัดแต่ที่ผ่านมารัฐไทยเนี่ย ไปทำให้ทุนไทยเนี่ยเป็นแบบที่1 2 3คือสามารถสะสมกำไรได้โดยไม่ต้อง innovate สะสมกำไรได้โดยไม่ต้องคิดค้นนวัตกรรมโดยอาศัยกฎหมายโดยอาศัย connection โดยอาศัย ไอ การใช้อำนาจเหนือตลาดที่ทำให้คนขนาดทุนขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ยไม่มีช่องทางทำมาหากิน นะครับดังนั้นถามว่าทิศทางในเชิงไอเดียในเชิง concept มันควรพัฒนามันควรพัฒนาไปแบบนี้ต้องไปพูดกับทุนใหญ่เลยตรงว่าในช่วงเวลาของการพัฒนาทุนนิยมในช่วงนี้ยังทุนใหญ่มีความจำเป็นและบทบาทของทุนใหญ่คือ การเป็นแม่ทัพ ของเศรษฐกิจไทยไป capture ไปเอา value ในตลาดโลกมา แล้วมาแบ่งกันระหว่างทุนใหญ่ทุนกลางทุนเล็กพนักงาน หน้าที่ของทุนใหญ่คือตรงนั้นเป็นแม่ทัพไปเอา value ในระดับโลกเข้ามาในประเทศไทยเพื่อให้คนไทยรวยขึ้น ไม่ใช่มาผูกขาดตลาดในประเทศไทยแล้วกีดกัน ปิดช่องทางทำมาหากินของทุนขนาดกลางขนาดเล็ก ในเชิง concept ต้องพัฒนาไปในทิศทางนี้ นะครับทีนี้จะพัฒนาไปในทิศทางนี้ได้เนี่ยผมคิดว่าผมยกตัวอย่างอุตสาหกรรมให้ทุกคนเห็นภาพอุตสาหกรรมยางพาราเนี่ยเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่ชัดเจนที่สุดว่าลักษณะอุตสาหกรรมเป็นแบบนี้ ผมเริ่มต้นตรงนี้ผมไม่แน่ใจฮะคุณไอซ์เห็นไอ้เมาส์ผมปะ
เห็นค่ะ
โอเคเริ่มที่ flow ตรงนี้เป็น flow ของอุตสาหกรรมง่ายๆนะครับแปรรูปขั้นต้นน้ำยางเนี่ยน้ำยางมันออกมา2แบบไม่ ยางพาราเนี่ยไม่ออกมาเป็นยางสดก็ยางก้อนยางสดก็เดิน flow นี้ เป็นน้ำยางข้นเป็นเอามาน้ำยางข้นก็จะกลายไปเป็น พวกสินค้าลาเท็กซ์ยางแผ่นเอามาอัดแผ่นดิบเอามาลมควันเป็นยางแท่งอันนี้การแปรรูปยางที่เป็นยางผมยังไงยางรองแท่นเครื่องยางสีดำๆไว้ชับรับแรงกระแทกส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็น process ข้างล่าง process ข้างบนก็คือยางที่ทำออกมาแล้วเป็นถุงมือผ้าเป็นถุงยางอะไรพวกนี้จะเป็น process ข้างบนนะครับแต่ผู้ประกอบการไทยเนี่ยนะครับมีไม่เยอะจริงๆนะครับ ที่ไปถึงตรงนี้มาเลเซียเนี่ยที่เขาทำลาเทคประสบความสำเร็จมากเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ปลูกยางแล้วนะครับเขานำน้ำยาง น้ำยางข้นจากประเทศไทย เขาซื้อน้ำยางข้นจากประเทศไทยเพื่อไปแปรรูปให้ได้เกิดมูลค่าเพิ่มระดับสูงถ้าดูอย่างตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรบริษัทข้ามชาติอยู่ตรงนี้ครับเป็นคนแปรรูปสินค้าสุดท้ายไม่ว่าจะเป็น ตัวที่มาจากยางแท่งนะครับยางรถยนต์ยางแท่งลาเท็กซ์นะครับบริษัทของคนไทยที่บอกว่าห้าเสือยางพาราเนี่ยแทบจะแปรรูปผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ขั้นสุดท้ายไม่ได้เลย มีแต่แปรรูปขั้นต้นกับแปรรูปขั้นแรกและสหกรณ์เกษตรกรสวนยางก็จะอยู่แถวนี้ของ value chain นี้ สิ่งที่มันควรจะเป็นคืออะไรสวนยางแล้วก็แปรรูปขั้นต้นควรที่อยู่ในระดับเกษตรกรในอยู่ระดับสหกรณ์การแปรรูปขั้นแรกเนี่ยต้องอยู่ในอุตสาหกรรมขนาดกลางและแปรรูปครั้งสุดท้ายเนี่ยควรจะอยู่ในบริษัทไทยขนาดใหญ่ นึกออกไหมฮะแล้วเอาบริษัทใหญ่ไทยขนาดใหญ่เนี่ยไปต่อสู้กับบริษัทข้ามชาตินี่ต่างหากคือการเปลี่ยน supply chain ที่มันควรจะเป็นนี่ต่างหากคือการปรับ supply chain ให้บริษัทใหญ่ไทยขนาดใหญ่ที่ จากเดิมที่อยู่ตรงนี้เนี่ยมาอยู่ตรงนี้ให้ได้ จากเดิมที่อยู่ตรงนี้เนี่ย มาอยู่ตรงนี้ให้ได้ แล้ว บริษัทขนาดกลางมาทดแทนในการแปรรูปขั้นต้นขั้นกลาง ส่วน สินค้าพื้นฐานให้เกษตรกรเป็นคนทำไป นะครับผมคิดว่าเนี่ยคือรูปแบบการพัฒนาอุตสาหกรรมที่เราอยากเห็นนะฮะ และจะเป็นการทำให้การพัฒนาอุตสาหกรรมมัน ดอกผล
เสียงหายไปหรือเปล่าคะ <coughs> จบแล้วหรือว่าเสียงมันหายไปคะ
ขอโทษนะคือผมคิดว่าการปรับเปลี่ยนแบบเมื่อสักครู่เนี่ยมันจะทำให้การ ดอกผลของการพัฒนามันตกไปอยู่ทั้ง supply chain จริงๆผมยกตัวอย่างสุดท้ายแล้วจริงๆเรื่องนี้อาจารย์ต้นน่าจะรู้ดีเวลาญี่ปุ่นเขาไปประเทศไหนเนี่ยเขาไปทั้ง supply chain นะครับ เมติไปก่อนมี JETRO คือองค์กรส่งเสริมการค้าขาย นอกประเทศของญี่ปุ่นนะครับเมติไปนะครับ JETRO ไปแบงค์ไปนะครับบริษัทแบงค์ใหญ่ๆซูมิโตโมบริษัทแบงค์มิซูโฮไปนะครับเพื่อไปปล่อยกู้ให้บริษัทญี่ปุ่นในประเทศนั้นประเทศที่เขาเข้าไปลงทุนแบงค์ไปบริษัท trading ไปคือบริษัทที่นำเข้าส่งออกนะครับบริษัทโลจิสติกไปนะครับ บริษัทอุตสาหกรรมไปบริษัท tier 1 tier 2 tier 3ไปกันหมดคือไปเวลาเขาคิดจะตีที่ไหนเขาคิดจะลงทุนที่ไหนเนี่ยเขาไปกันทั้งประเทศนะครับ ตั้งแต่รัฐเจโทรเมตินะครับสถานทูตนะครับมีบทบาทสำคัญนะครับไปตั้งแต่ธนาคารบริษัท trading บริษัทโลจิสติกนะครับจนถึงบริษัทผู้ประกอบการดังนั้นบริษัทผู้ประกอบการเนี่ยมันเป็นหัวใจ แต่เวลาไปสนับสนุนเนี่ยธนาคารก็ไปโลจิสติกไปส่งออกไปรัฐไปนะครับ ไปกันทั้งหมดแถม มหาลัยยังไป study เรื่องนี้ให้ด้วยอะไรแบบนี้ไป study เรื่องอุตสาหกรรมนั้นๆให้ด้วยอะไรแบบนี้ดังนั้นเนี่ยคุณจะเห็นได้เลยว่าเวลาเขาพูดถึง strategy หรือการพัฒนาที่มันมียุทธศาสตร์เนี่ยมันไปกันหมดมันพากันไปเพื่อบอกว่า เราจะเป็นประเทศที่ร่ำรวยได้เราต้องไป capture value จากตลาดโลกเอาเข้ามาแบ่งกันในคนในประเทศ ไม่ใช่เอาทุนใหญ่ไปกดขี่คนในประเทศคุณใหญ่กำไรเหมือนกันนะถ้าเป็นแบบเนี้ย
นี่ก็จะ
แต่กำไรมาจากไหนกำไรมาจากการกดขี่คนในประเทศหรือกำไรมาจาก การไปเอา ส่วนแบ่งการตลาดจากข้างนอกมา
ค่ะ
คือมันจะตอบคำถามเรื่องอย่าง BOI บทบาทของ BOI ในอนาคตควรจะเป็นยังไงหรือว่าโมเดลการพัฒนาเพราะว่าทุนไทยเนี่ยมันมาถึงจุดที่ ตอนนี้ถ้าดูเม็ดเงินหรือในรายงานของ KKP ก็จะชัดเจนว่าออกไปลงทุนในประเทศแถวนี้กันเยอะแล้วเพราะรู้ว่าตลาดไทยก็ไม่น่าลงทุนนะครับเพราะศักยภาพในการเติบโต มันน้อย แต่จะทำยังไงให้การลงทุนเนี่ยการลงทุนในต่างประเทศมันเป็นประโยชน์กับประเทศโดยรวมด้วยเช่นคุณเก็บ headquarter ด้านการดีไซน์อุปกรณ์สำคัญหรืออะไรที่มันมีมูลค่าไว้ในประเทศอันนี้ครับผมคิดว่าเป็นบทบาทที่สำคัญของ BOI และนโยบายเศรษฐกิจไทยในอนาคตด้วย
ค่ะ ผมเมื่อสักครู่คุณธนาธรทิ้งท้ายเกี่ยวกับเรื่องทุนใหญ่คือมีบทหนึ่งที่เราชอบมากในหนังสือเล่มนี้คือบทที่18นะคะหน้า183พูดถึงเกี่ยวกับยุโรปเนี่ยรับมือ tech firm ขนาดใหญ่ได้อย่างไรนะคะแล้วก็เขาพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งนะคะชื่อ มาร์กาเดเวสเทอร์ซึ่งผู้หญิงคนนี้เนี่ย ทำงานอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นกรรมาธิการการแข่งขันแห่งสหภาพยุโรปนะคะซึ่ง กรรมาธิการเนี้ยจะดูแลแล้วก็ตรวจสอบให้การแข่งขันในธุรกิจหรือว่าอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยเป็นไปอย่างเสรีแล้วก็เป็นธรรมมากที่สุด แล้วหน้าที่ของสหภาพเขาเรียกว่าอะไรกรรมาธิการเนี้ยก็คือตรวจสอบบริษัทเทคใหญ่ๆในซิลิคอนวัลเลย์ ซึ่งเอาพูดง่ายๆว่าเป็นทุนใหญ่ที่แบบว่าเป็นทุนใหญ่ที่แบบว่าอยู่ในซิลิคอนวัลเลย์หรือว่าแบบกำลังผูกขาดเทคโนโลยีต่างๆอะไรอยู่ในโลกเราเนี่ยเนาะ แล้วเขาก็เขาเรียกว่าอะไรอะทำผลงานหลายอย่างก็คือแบบมีการสั่งปรับ Google สั่งปรับ Facebook สั่งปรับ บริษัทใหญ่ๆอย่าง Amazon แอป WhatsApp หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยต่างๆคือสิ่งที่เราไม่เห็นอะสิ่งที่เราไม่เห็นในไทยอะคือ คือสิ่งเนี้ยคือการที่มีคณะกรรมการหรือว่ามีหน่วยงานที่คอยมาตรวจสอบทุนใหญ่แล้วก็ลงโทษทุนใหญ่ที่มันกำลังจะใหญ่เกินไปหรือว่าที่มันกำลังจะผูกขาดหรือว่ามันกำลังจะมาทำให้ตลาดในประเทศไทยเนี่ย เกิดการแข่งขันที่มันแบบว่าไม่สมบูรณ์หรือว่า ยังไงอะมีทุนใหญ่ทุนไหนสักทุนหนึ่งแบบว่าแบบมีอำนาจในการต่อรองมากกว่าทุนอื่นเนี่ยคือสิ่งเนี้ยมันคือสิ่งที่แบบไม่เห็นในประเทศไทยแล้วก็แบบอยากให้มันเกิดขึ้น อยากให้มันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยคือแบบมีการแบบตรวจสอบทุนใหญ่แต่ว่า ก็นะคะไม่รู้ว่ามันจะมีแบบคณะกรรมาธิการหรือว่ามีผู้หญิงคนนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยมั่งหรือเปล่า อยากจะสอบถามค่ะว่าถ้าอย่างนั้นคะอาจารย์กับคุณธนาธรเราจะออกแบบนโยบายอุตสาหกรรมยังไงคะ ในประเทศเราเนี้ยให้ มันสามารถควบคุม กลุ่มทุน ในประเทศเราได้แล้วก็สามารถ พัฒนาชีวิตคนรากหญ้าไปด้วยพร้อมๆกันได้ค่ะ
คือผมคิดว่าอาจจะต้องแยกเป็นขารุกกับขารับนะครับ เพราะว่าอย่างกรณีของเวสเทอร์กับกรรมาธิการการแข่งขันในยุโรปเนี่ยโอเคในแง่หนึ่งต้องเล่าให้ฟังด้วยว่าถ้าเป็นในทางการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยอเมริกาก็จะโจมตีเยอะว่าเพราะว่าบริษัทที่ถูกปรับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น tech giant ที่มาจากซิลิคอนวัลเลย์ของสหรัฐทั้งนั้นเลยนะครับก็จะโดนดีเบตเรื่องนี้แต่แน่นอนเขาก็สหภาพยุโรปเนี่ยก็มีหลักฐานยืนยันว่าบริษัทเหล่านี้บิดเบือน การแข่งขันและส่งผลกระทบกับผู้บริโภคอย่างไรนะครับซึ่งไม่ใช่ทำง่ายๆนะครับคือเขาต้องมีความสามารถเช่นคุณจะแข่งกับ Google อย่างเงี้ยว่าคุณต้องเขียนอัลกอริทึมคุณต้องมีอำนาจในการตรวจสอบมีความสามารถในการมอนิเตอร์เพื่อจะยืนยันสู้กันในศาลเพราะเขาต้องไปสู้ในศาลต่อเพื่อชี้แจงหลักฐานต่างๆนะครับดังนั้นมันเป็นเรื่องของการพัฒนาความสามารถให้เท่าทันกับกิจการดิจิทัลต่างๆระดับโลกด้วยโดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับแพลตฟอร์มต่างๆผมคิดว่าอันนี้ เป็นขารับที่สำคัญที่เราจำเป็นต้องมีนะครับเพราะว่าเราอาจจะยังไม่สามารถไปรุกตลาดโลกในนามของบริษัทดิจิทัลได้ขนาดนั้นดังนั้นจะรับยังไงให้มันส่งผลดีเพราะว่า ต้องไม่ลืมว่าสุดท้ายพอคุณยึดการแข่งขันเนี่ยมันดีกับทุกฝ่ายในระยะยาวเพราะหมายความว่าถ้าสมมติกิจการอย่าง Facebook หรือ Google โดน disrupt ขึ้นมาอีกรอบนึงใช่ไหมครับบริษัทเหล่านี้ก็อาจจะมีที่ทางในการกลับมาแข่งขันในตลาดใหม่ได้เช่นเดียวกันไม่ได้การันตีว่าใครจะยึดตลาดได้ตลอดกาลถูกไหมครับดังนั้น สุดท้ายมันจะเป็นสิ่งที่ดีกับทุนทั้งหมดในระยะยาวต้องยืนยันหลักการตรงนี้ให้แม่นนะครับ ทีนี้ในแง่บทบาทเชิงรุกเนี่ยก็จะเป็นอีกโจทย์หนึ่งแต่ผมคิดว่าที่เราคุยกันก็พอจะเห็นภาพอยู่ว่าตัวผมเองก็ค่อนข้างไปทางอยากเห็นอุตสาหกรรมที่มีความสามารถในการผลิตของประเทศเรา แต่ ผมเนี่ยเป็นคนที่ เรียกว่าหมกมุ่นกับเสือเศรษฐกิจมากคนหนึ่งในประเทศเลยนะครับคือผมไปเรียนต่อที่อังกฤษด้วยความรู้สึกว่าอยากเข้าใจเสืออยากเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ชื่นชมโมเดลแบบเกาหลีใต้แบบไต้หวันมากในอดีตนะครับแต่หลังจากได้ศึกษาเรื่องเศรษฐกิจการเมืองไทยอะไรมากขึ้นผมก็ ยอมรับว่าเราไม่สามารถและเราไม่ควรจะเดินตามแนวทางนั้น หมายความว่า ถ้าเรายิ่งทำอย่างนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าปัญหาเดิมมันมีอยู่ทุนใหญ่ของไทยมันมีการผูกขาดมันมีอะไรอยู่ถ้าเรายิ่งไปซ้ำเติมตรงนั้นเนี่ยมันก็มีความยากของมันอยู่อาจจะต้องในทางนึงคือผลักไปลงทุนต่างประเทศจริง แต่เราต้องทำพร้อมกับโจทย์เรื่องอื่นเรื่องการกระจายอำนาจอย่างเงี้ยตัวผมเองตอนนี้ผมเลยสนับสนุนว่านโยบายอุตสาหกรรมถ้าจะมีเนี่ยต้องไปเกิดในระดับภูมิภาคนะครับกระจายตัวเชิงพื้นที่แล้วรัฐส่วนกลางเนี่ยลดบทบาทตัวเองลงมาทำหน้าที่เป็นดูแลเรื่องแพลตฟอร์มให้ข้อมูลจัดสรรข้อมูลเป็นพี่เลี้ยงไม่ได้ลงทุนเองนะครับแล้วก็ออกแบบให้ทุนในท้องถิ่นเนี่ยมีการแข่งขันกันเช่นสมมุติมี3จังหวัดของอบจ.เนี่ยมาแข่งกันว่าจะทำอุตสาหกรรมรถเมล์ไฟฟ้าเนี่ยก็รัฐส่วนกลางก็มีหน้าที่ไปออกแบบว่าจะทำยังไงให้มันมีการแข่งขันหรือแบ่งงานแบ่งการผลิตกันหรือจะไปเชื่อมโยงกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคอย่างไรนะครับคือลดบทบาทรัฐส่วนกลางลง ทำไปพร้อมการกระจายอำนาจผมก็ไม่เชื่อมั่นในรัฐไทยส่วนกลางเหมือนกันผมคิดว่าต้องปรับบทบาทใหม่ แต่โจทย์มันยังเป็นโจทย์เดิมนะครับว่ายังต้องมีความสามารถในการผลิตความสามารถเทคโนโลยีของตัวเองแต่ทำไปพร้อมกับการกระจายอำนาจในคราวเดียวกันอันนี้เชิงรุกนะครับแต่ภาพใหญ่ผมคิดว่าต้องทำทั้งเชิงรุกเชิงรับไปพร้อมกันครับ
ค่ะ ขออนุญาตถามคำถามอีกคำถามหนึ่งนะคะว่า มันมีคำกล่าวที่ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ๆในโลกที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากวิกฤตทั้งนั้น แล้วตอนนี้เนี่ยคือโลกเราก็กำลังเผชิญกับวิกฤตโควิด -19 อยู่ประเทศไทยเราเองก็กำลังหนักเลยค่ะ อาจารย์กับคุณธนาธรคิดว่าสถานการณ์ ตอนนี้ที่เรากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้เนี่ยจะส่งผลกับเศรษฐกิจของเราอย่างไรคะในอนาคตแล้ว ทางออกของปัญหานี้เนี่ยเราจะหาทางออกกันยังไงดีคะ อยากให้ลองมาคุยกันถึงประเด็นนี้ค่ะเชิญคุณธนาธรก่อนก็ได้ค่ะ